สวัสดีครับผมในช่องพลายเธอนะครับผม วันนี้ก็จะแต่งตัวเท่นะครับผม เพราะว่าไป ทำบุญตักบาตรมานะครับเป็นวันพระนะครับวันนี้ครับ หลังจากกลับวัดมาก็ มาเปิดกล่องครับผมเป็นของฝากจาก FC นะครับผม จากคุณแม่พลอยแก้วนะครับผม เดี๋ยว เรามาดูด้วยกันนะครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในกล่องครับผม ครับ
<chuckles>
ครับพาริกเซลมาครับ ตอนนี้ก็พาริกจะมาเก็บอื้อสายๆหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้ภารกิจเยอะนะครับ เพราะกำลังปลูกหญ้าอยู่นะครับผม โอ้ครับเซลเรื่อยครับพาริกทำมาก็เซลเล่นกันนี่ครับ
วันนี้เปิดกล่องคนเดียวนะคะ เพราะว่าเด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะ
ครับผม มีคนยีนะครับวันนี้ มีคนฮานะครับวันนี้ โลคิวเน่าเลยเนาะรู้เลยไหม เนาะ หนึ่งเอาเหมือนน้องเบนครับนับ1 ถึง 10ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10ยังไม่เปิดอีกครับผม
สิบยังไม่เปิดอีก
ลืมแกะตรงนี้นะครับผม
<laughs> จะเรียนน้องแบรนด์นะคะเรียนแบบน้องแบรนด์
เอ๊ะโอ้ครับ มีอะไรกันเอ่ยดูครับผม แอม โอ้ครับเป็น ยาสมุนไพรครับผม นี่นะครับ
เป็นแบบไหนคะ
ยาสมุนไพรวังพรมครับผม
แกะให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวดูเลยนะครับเดี๋ยวดูข้างในครับ นี่นะครับ ไพรเนาะครับ สมุนไพรครับ นี่ก็จะเป็นอะไรครับนี่ เฮอร์พิดอน รักษาการ ผิวหนังติดเชื้อไวรัสนะครับผม นี่เป็นไรเนาะอยู่อันนี้ก่อน โอ้อะไรลุ้นครับ แท้โอ้ครับ เป็น ครับ เป็นหนังสือครับ สวดมนต์นะครับเป็นหนังสือสวดมนต์นะครับคุณแม่ส่งมาให้นะครับผม นะครับหนังสือสวดมนต์นะครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผม ให้ ผมสวดมนต์นะครับเพราะว่าผมก็สวดมนต์ทุกวันนะครับผม เดี๋ยวรู้ของอะไรครับเป็นอะไรครับนี่ครับ อะไรคุณแม่ ปลาอะไรครับเนี่ย นี่นะครับเป็นปลาอะไรครับ
ปลา อะไรคะปลาแห้งปลา
ไม่รู้เหมือนกันครับ เหมือนจะสำเร็จรูปมาเลยเหมือนกับเขาทอดมาเลย
คง อ๋อค่ะ
เขามีน้ำมันติดอยู่ครับผม
อ๋อค่ะ รับประทานได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ
เอาได้เลยนะครับ
เป็นปลาทอด้
โอ อันนี้เป็นกะปิว่านี่ไม่ใช่กะปิครับผมเป็นน้ำพริกครับผม
นะคะ น้ำพริกนะคะ
โอ้น้ำพริกแมงดาครับกินกับข้าวร้อนๆพอดีถูกกันเลยครับผม นี่ก็เป็นโอ้
<laughs> สงสัยหิวข้าวแล้ว
ขอโทษครับ โอ้นี่ก็เป็นปลาร้าสับใจบอนะครับผมพอดีกับข้าวร้อนๆแต่ กินกับ ผักครับพอดีนะครับมะเขือ ปลูกที่บ้านครับมีครับผมวันนี้ก็จะเป็น ปลาอะไรครับนี่เขาเรียกปลาอะไรครับ ปลาทะเลครับ ถ้าแถวบ้านเราเขาเรียกว่าปลาซิว
จ้ะ
แต่นี่เป็นอาหารทะเลครับผมก็ไม่เรียกว่าปลาอะไรครับไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
เอาไว้ทอดนะคะ
ครับ
อาหารแห้งนะคะ
อาหารแห้งนะครับผมก็ หมดแล้วนะครับผม ครับ ก็ขอขอบพระคุณไปยัง คุณแม่นะครับผม คุณแม่อะไรเนาะลืมชื่อคุณแม่แล้วเมื่อกี้
คุณแม่พลอยแก้วค่ะ
คุณแม่พลอยแก้วนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ที่ มีจิตใจเมตตาต่อครอบครัวพลายเงินของเรานะครับผม ครอบครัวพลายเงินของเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับผมมีแต่ คำอวยพรนะครับผม ก็ขอให้อวยพรให้ คุณแม่นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม อายุยืนนานนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มั่งมีสีสุขครับผม ก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับผมขอบคุณครับผม นะครับผมหลังจากที่ตอนเมื่อเช้านะครับได้เปิดกล่องแล้วครับ ตอนเย็นนะครับเราก็จะมาทำพิธีนะครับขอขมาพ่อใหญ่นะครับผม ทุกๆวันพระนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้นะครับที่ ไปไหว้นะครับ พระอะไรเนาะบุรุษอ่ะลืมครับ พระอะไรเนาะแม่ยานางรุดนะครับผม ไปไหว้แม่ยานางรุดครับทุกวันพระนะครับผม ดอกไม้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กล
สำหรับ ไหว้พ่อใหญ่นะคะ
วย ไหว้พ่อใหญ่นะครับ
แถวบ้านเราก็จะเรียกว่ากลวยขันห้านะคะ
ขันห้านะครับผมนี่นะครับ
ก็จะมาทำพิธีไหว้พ่อใหญ่ทุกวันพระนะคะ
ครับ ครับทุกวันพระนะครับผม
แล้วก็ขออวยพรพ่อใหญ่ด้วยนะคะ ทุกวันพระค่ะ
แล้วก็จะ ขอขมาแล้วก็จะอวยพรพ่อใหญ่ทุกครั้งนะครับผมที่ทำนะครับผม
ก็จะทำทุกวันพระนะคะ
ครับทุกครั้งนะครับผม ครับ มาดูด้วยกันเลยนะครับผม ใหญ่เอ้ย มาถึงก็จะลองเลยนะครับใหญ่แล้วครับดูนะครับผม เวลาเรา จะทำพิธีขอขมานี่เขาจะลองทุกครั้งเลยนะครับผม เหมือนเขาจะรับรู้นะครับ สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ย เทพทองเงินเอ้ยวันนี้วันพระนี่ลูกหลาน มี ดอกไม้ธูปเทียนกันห้านี่มาขอ สวดขมาพ่อใหญ่นี่ที่ลูกหลานได้ พูดจา ไม่ดีต่อพ่อใหญ่ก็ ลูกหลานก็จะมาขอขมาในวันนี้ก็อยากให้พ่อใหญ่ถือสาลูกหลานเด้อนี่ แล้วลูกหลานก็ขอ อวยพรให้พ่อใหญ่นี่ ขอพรจากครูกรรมนะครับ มาช่วยดูแลคุ้มครองปกปักรักษาพ่อใหญ่นี่ก็ขอให้หายจากอาการเจ็บป่วย แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้คำขอให้คูณเด้อขอให้ อยู่กับลูกกับหลานเนี่ยไปนานๆเด้ออย่างนี้เด้อแผ่เด้อคำคูณเด้อแผ่เอ้ยแผ่ทองเงิน ยุคใหญ่ผู้ถือเด้อนี่ ให้คำให้คูณเด้อนี่ก็จง มารับมารู้นี่ กับลูกหลานเด้อที่ลูกหลาน พกมาในวันนี้เด้อนี่ โอ้แผ่ก็ลองเสียงตามครับสงสัยจะ รับรู้ครับว่า สิ่งที่เราทำนะครับผม
ก็ทุกครั้งเลยนะคะที่เห็นนะคะ เวลาที่เรามา
นะครับ
ไหว้นะคะ
ก็จะลองออกเสียงนี้ทุกครั้งเลยนะครับผม
เหมือนพ่อใหญ่จะรับรู้นะคะ
ก็ ครับผม
ทุกครั้งที่มาไหว้นะคะ
นี่ครับ
ทุกๆวันพระนะคะ
ก็จะแบบนี้ทุกเที่ยวเลยครับผมที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาก็จะ ทำนี้ก็จะ ร้องแบบนี้ทุกเที่ยวนะครับผม เขาก็จะคงจะรับรู้เหมือนกันกับเรานะครับผม ครับ แล้วก็ โหลดไฟครับที่ท่าน FC ท่านส่งมาครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับ ก็ สว่างดีมากเลยนะครับผม สว่างทะลุนะครับ ไปถึงแปลงหญ้าข้างหลังบ้านเลยนะครับผม เวลากลางคืนแล้วก็ได้ลุกมา ก็ได้เห็นพ่อใหญ่เลยนะครับผม สว่างดีมากเลยนะครับผมขอบพระคุณท่านมากๆนะครับผม
ค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
แล้วก็ ดึกๆนะคะ ทุกวันเราก็จะลุกมาดูพ่อใหญ่นะคะ
ครับผม
ก็เปิดหน้าต่างออกมาก็
มาก็จะเห็นเลยครับพ่อใหญ่นอนครับ
เห็นพ่อใหญ่เลยนะคะ
ถ้าไม่นอนก็ยืนนะครับผม
<laughs> พ่อใหญ่จะนอนช่วง
ครับ ดึกดึกสงัดนะครับประมาณ
ดึกสงัดนะคะ
ตีหนึ่งเลยครับผม
ก็
ประมาณนั้นแหละครับผม
จะประมาณ ตี 1นะคะ หรือไม่ก็ตี 3ก็มีนะคะ บางวันค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเดิน
บางวันก็จะนอนตื่นเช้าวันก็จะนอนตื่นสายก็เหมือนกันกับคนนี่แหละครับผม
เดี๋ยวจะลองเดินถอยออกไปว่าจะเห็นชัดไหมคะ
ครับผม ก็จะยินเสียงกบเสียงอะไรร้องหน่อยนะครับเพราะว่าฝนกำลังหยุดตกนะครับผม
ค่ะ
ฟังนะครับเห็นไหมครับเสียงธรรมชาติครับ
ค่ะเสียง
เสียงอึ่งร้องนะครับผม
อึ่งอ่างร้องนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ ใต้ถุนบ้านแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นพ่อใหญ่ชัดเลยนะคะ
ก็เห็นควานด้วยครับ ไปครับพ่อใหญ่ หิวหญ้าวะ โอ้หิวหญ้าครับผมว่าไปหิวหญ้านะครับผม
ได้เวลากินหญ้าอีกแล้วนะคะ
ครับผม
พ่อใหญ่ก็จะกิน
หิวหญ้าแล้วว่าได้กินไม่ได้ครับผม
พ่อใหญ่จะกินจนถึง
4-5 ทุ่มนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะโยนครั้งสุดท้ายก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับผม
ก็จะโยนไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ แต่ช่วงสุดท้ายก็คือประมาณ3 ทุ่มครับ3 ทุ่มกว่านี่แหละครับผม ครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายเงินของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม1ไลค์1คลิปนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ